สี่ปัญหาหลังฉีดฟิลเลอร์ที่มาให้หมอแก้บ่อยที่สุดคืออะไร ปัญหาที่หนึ่งเลย ฉีดบริเวณใต้ตาไปนะคะ แล้วเป็นก้อน ส่วนใหญ่ปัญหาการฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาแล้วเป็นก้อนก็คือจะวางฟิลเลอร์ไม่เหมาะสมกับผิวหรือปัญหานั้นๆของคนไข้ ส่วนใหญ่จะเกิดจากวางผิดชั้นนะคะ วางผิดจุดนะคะ แล้วก็อาจจะมีปริมาณฟิลเลอร์ที่เยอะเกินไป หรือลักษณะโมเลกุลของฟิลเลอร์ไม่เหมาะกับใต้ตานะ เนื่องจากโครงสร้างของรอบดวงตามีความซับซ้อนมากๆนะคะเวลาที่เราวางเข็มเข้าไปวางฟิลเลอร์เข้าไปองศาที่ต่างกันเพียงแค่หนึ่งองศานะคะ ความลึกที่ต่างกันแค่มิลลิเมตรเดียวนะคะ ผลลัพธ์ก็จะต่างกันไปเลย แพทย์ผู้ฉีดก็ต้องมีความชำนาญในการฉีดเข้าใจ anatomy หรือว่ากายวิภาคของคนไข้แต่ละคนซึ่งแตกต่างกัน เพราะว่าถ้าใต้ตามีปัญหาจะเป็นจุดแรกที่ทำให้เราดูแก่ดูมีอายุ เพราะเวลาที่เรามองหน้ากันเราก็จะมองบริเวณตาก่อน อันที่สองก็คือคาง คางที่ห้อยลงมาเนี่ยเกิดจากการวางฟิลเลอร์ผิดชั้นอีกนั่นเองก็คือวางตื้นเกินไป ตำแหน่งแต่ละตำแหน่งเราจะวางไม่เหมือนกัน เราขึ้นอยู่กับว่ากล้ามเนื้อคนไข้เป็นยังไง บางจุดวางตื้น บางจุดวางลึก ต่อไปตำแหน่งที่สามนะคะ ที่เจอบ่อยหน้าผากจะเป็นลักษณะไม่เรียบเป็นตะปุ่มตะป่ำเป็นก้อน เนื่องจากว่าบริเวณหน้าผากจะเป็นมีผิวที่บาง แล้วก็ติดกับกระดูก บางทีมองอย่างเงี้ยอาจจะดูไม่ออก แต่เวลาที่แสงตกกระทบก็จะรู้สึกเลยว่ามันไม่เรียบ อันที่สี่ที่เจอทั้งหน้าเลยเป็นภาพรวม ฉีดออกมาแล้วผิดธรรมชาติ เวลาที่ปรับรูปหน้านะคะ คนเราสวยหรือหล่อเนี่ย เราไม่ได้ดูเฉพาะจุด เช่น เราไม่ได้ดูแบบโอ๊ยหน้าผากสวย เฮ้ยใต้ตาสวย ปากสวยคางสวย ไม่ใช่ ดังนั้นเราจะต้องเอาการรับกันของทุกๆมิติของหน้า บวกกับสัดส่วนทองคำ ต้องเอามารวมกัน ถึงจะได้หน้าที่ perfect และเป็นธรรมชาติ ต้องมีการแลกเปลี่ยนกับคุณหมอนิดนึงว่าหน้าของเราเนี่ยเหมาะที่จะเป็นแบบไหนนะคะแล้วก็อาจจะย้ำคุณหมอว่าขอเป็นมิติที่เป็นธรรมชาติที่สุดนะคะ ซึ่งแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณหมอฉีดตามสัดส่วนทองคำนี้นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นธรรมชาติ ปัญหาเหล่านี้สามารถแก้ได้ไม่ยาก ถ้าฉีดฟิลเลอร์ที่สลายได้มา ก็แค่สลายออกนะคะ แล้วก็เติมกลับเข้าไปใหม่นะคะ งั้นวันนี้ลาไปก่อนนะ ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย